สวัสดีค่ะ หาเห็ดฝนตก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับผม
ดอกลิลี่
สวัสดีวันที่24บ่
เสื่องๆ 25แล้ว
25ครับ
ดู
25 กันยา
เจ็ด
ฝนตกครับ
นี่ฝนตก
ท่ามกลางสายฝน
สิได้ใส่หม้อเบ็ดอยู่เด้อนี่ แจงละ7 โมงแล้วบ่ทันเห็นหง เห็ดแดนบ่ได้เอา
ฝนตกจังซี่แหละ นั่นนะ
ถึงฝนสิตกนี่ ก็มีคนเข้ามาได้ไต่มาไต่อันนี้ บ่แม่นว่าบ่มี โครงการการหาเห็ดนี่โอ้สุดยอดมันน่ะนะอีหลีเขาถึงว่าคน หาเห็ดพอเห็ดมัน
มันอยู่แต่กะ
<laughs> มัน
โอ้จักจะวางไหนแหมก็
ฝนตกฝนลงก็พากันหาจังซี่นะจังซี่เฮาคือกันจังซี่
อัน แม่นอยู่อันให้ผมเบาบ่
บ่
ดอกน้อยอีหลีก็บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชุ่มฉ่ำดีครับพี่น้องฉ่ำจนแฉะเลยมานี่ ฟิวเก่าๆเริ่มกลับมาแล้วครับ หาเห็ดตากฝน นี่ ฉ่ำแฉะเลย
เหยียบมันหนึ่งลง
ยื่นไปสิได้บ่
ใส่หมอเบ็ด สเจอบ่เห็นหง
ไข่เขียวครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว มีหาดอก
ป๊าดคือหอมคักแท้
หอมเห็ดไข่เขียวนี่หอมแห้งอีหลี
โถ่
ผัดปิ้งนี่โอ้สุดยอด ได้น้อยได้หลายก็ต้องมา บ่มาบ่แล้ว มันบ่อันนี้เด้มันละอ้อมละอ้อมอยู่น้ำใจเด้คันบ่มา
คือเอาสิ
หยัง
ทุกวันดีกว่า
แม่น ทุกมื้อ
แม่นครับ
ฝนสิตกน้ำสิท่วมก็ต้องมา
ซ้ำนั่นล่ะครับพี่น้อง ก็มาทุกมื้อครับออกทุกมื้อ
ออกบ้านทุกมื้อ
แม่น คือบ่ต้องว่าบ่มาบ่ได้จังซี่คือทุกวันซ้ำนั่นก็จบเลยพี่น้องจบข่าว
ทุกวัน เอา อะไรสิมา
ไปแล้วมันก็ บ่ทันใจปานใดแล้วเนาะ ดอกบานครับพี่น้อง
ไข่ขาวไข่กระดุม
เคลียร์ก่อน ดูให้ดีก่อน ดอกนี่นะ
อุ้ยน้ำย่อย
ก็มีอุปสรรคแน่แหละครับพี่น้องช่วงฝนตกนี่
เอาดอกตูมกันเด้อ
จังไหนเอามาออกมาเด้อ มือเด็ดเอาก็ได้ครับถ้าเป็นเห็ดไข่ แต๊บ นะ
ผงดงเลย
นะ
ดู
ระวังระวังระวังไม่ต้องฟ้ากระตาว่างไว้ข้างนอกก็ได้
เหีย บ่เอาไปใส่เห็ดนั่น
เอาแล้วแต่
3 ดอก
ให้ผมบูให้บ่
บ่ โอ้โห กันเห็ดนี่ นี่แหละอุปสรรคมีไว้พุ่งชน
เออ
เต้านมมีไว้พุ่งใส่
คือบ่หมุนเข้าอันป้าตะบองเพชรเนี่ย
เจ้าเห็นเจ้ เอ้ย นี่ ไข่เขียว มันค่ะ มันก็เลยส้นกันโอ้ย มื่อนี้สิได้ไปเอาดอกดินบ่ดอกเด้อค่ะคุณพี่เอ้ยค่ะสาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสิพา สิไปงวยให้อยู่แต่ว่าขันดอกมันบ่เหลือก็เอาแต่หัวมันไป เด้อจ้าเพราะว่าฝนมันตก แห้งเปียก งามงามแบบเหลื่อมเหลื่อม
อันนี้ห้อยคนเคลียร์แน่นอนเนี่ย
มันบ่ซื้อไปข้างกันนี่แหละ กระหลอกกระแตกระหลอกกระแตก็เขาบ่อนนอน
ครับก็คิดในนั่นก็คือสัตว์ป่าล่ะครับพี่น้องเพิ่นแบกไปบ่ไหว ก็แต่อาจสิตัวน้อยกว่าดอกเห็ดจังซี่นะ
คุณเล็บแมว ต้องสู้บ่สู้บ่ได้กิน
โอ้ย มาแล้วกลับก็บ่ได้แล้วพี่น้องโอ้ย ฮะ ก็ธรรมดาล่ะครับฝนตก
อีตาสามกลัวเลยก็ฝน ไม่ยานฝนดอกยานแต่ฟ้าจ้า
นี่ครับ เก็บซอยกันล่ะพี่น้องหันเห็ดมันพอมีเก็บ นอกจากว่าเป็นเห็ดปวกครับ เห็ดปวกให้สาวเจ้ยเก็บไปให้เขาบาย ถ้าแบบตั้งกล้องเราเก็บซอยกันนี่ภาพออกมาสิบ่งามเด้อพี่น้อง ท่านใดเคยเฮ็ด คลิปนี่ก็สิรู้ดี
ดอกแม่ก็ทายดอกแม่ก็บ่ได้ทาย
แม่น
งามอีกแล้ว ตัวนี้ การว่าคนมาปาดไว้เลย พี่ คุณ พี่ เย็ดน้ำน้อย
การแล้วฝนตกเนาะ มาแล้ว
ไว้แล้ว จีกับน้ำปลา แม่ ว่าแสบสั่ง แสบอีหลีว่าขันจีจำน้ำปลาอย่างจำน้ำปลา จะเป็นอย่างเด้อกล่องเอ้ย นี่ล่ะ เขาว่ากั้นน้ำได้น้อยๆ
<laughs> ตุ่มๆครับ บ่แน่ดอกอาจสิมีเมนู ที่พี่น้องบ่ทันได้เคยเห็น เฮ็ดให้กินก็เป็นไปได้
เฮ็ดให้กินเพิ่นว่า เฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ็ดให้อยาก
ก็เฮ็ดให้กินนั่นแหละ
เฮ็ดให้เจ้าของ
แม่นครับบ่แน่ผมอาจสิแบบเฮ็ดพิซซ่าหรือว่าสเต็ก
โอ้
หรือว่าพะโล้จังซี่แหม ใบ้ไว้ก่อนครับใบ้ไว้ก่อน แม่น
ถอดถุงมือออกคั่น
คันอยู่แล้วเพราะว่า หลายอย่างครับพี่น้อง
เชื้อแบคทีเรียเชื้อรา
เชื้อราเชื้อแบคทีเรียครับ มีทุกที่เด้อพี่น้องเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย มีทุกสถานที่ครับ เดินไปพร้อมกันครับพี่น้อง
แต่ดอก
ดอกเดียวดอกตูมดอกน้อยๆซ้ำ อันเล็บอโศกนี่
ซ้ำสีตาดัง
แม่นประมาณนั้น
เรียกว่าโศกคือหอดโอ้โอ้โอ้แมงมุมไตหนา
นั่น
เป็นยานอวกาศ
ไข่เขียวครับ แค่ดอกสองดอกนี่นะ
เออพูน นั่นเหรอคะโอ้ย โอ้ยไปเห็ดเห็ดเน่า
เนาะ
แม่น อย่างใส่กระตอง
ย่างครับอันนี้ย่างเอามุกตอง
แม่นพี่
เออ
หอมแห้ง
หอมครับพี่น้อง
หอมจน <laughs> หอมแบบ
อีหลีหอมจนหึ่นอีหลีเด้บ่แม่นเว้าเล่น
ดอกเดียวนี่คือว่าคันสิปนเอากินนี่ นี่เลย
คนหลายๆนี่คนยางน้ำก้นนี่
พี่สบู่
คันผู้ใดอันอีหลีนี่ วิ่นเลยเด้พี่น้อง
ปาลาตีก็ยายจัก
บ่แม่นว่าเว้าเล่นอีหลีหลายคนอยู่ครับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนค่อยเคลียร์ก่อน ที่ก็ได้ใส่ถุงมือ โอ้ถือไปกิน เดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหไปก่อน เห็ดไข่ของเฮานี่ อันไปอยู่ต่างประเทศนี่ผมก็ว่าเป็นราคาแพงอีกเด้นี่ คือกันกับอันเห็ดทัฟเฟิลนะพี่น้อง ตอนนี้ทัฟเฟิลเมืองไทยมีแล้วเด้อ มีแล้วเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของประเทศไทยสายพันธุ์ของไทย ค้นพบครั้งแรกที่จังหวัดเชียงราย
นะ
โดยครับ
ไม่ว่าจะจังหวัดสุรินทร์
ค้นพบครั้งแรกที่จังหวัดเชียงรายเห็ดทัฟเฟิล สายพันธุ์ไทย
เบิ่งใน Google ห่วย ตัวกีตาดังข่อยเขาเข
โอ้ยคนเห็นเนี่ยคนเขาก็อยากเห็นด้วยกันดิ เพิ่นอยากเห็นหลายคนอยู่ดิ
อุ้ย
ครับเก็บเห็ดอยู่ ขออนุญาตเก็บเห็ดแป๊บหนึ่งครับ ดอกเดียว พี่น้อง ขอค่ายลูกเสือครับ
หมกตองอย่างตอง ตามปนตามแจวอีกทีเนาะนี่
ป่นอีกป่นอีก มื้อแลงก็สิป่นนั่นแหละ ก็ป่นสูตรใหม่มานี่
ปนใส่จังไดปนบ่ได้ใส่โคก
สูตรบ้านสวนครับ
อยู่บ้านสวน
แม่นอันนี้ตั้งสูตรเองนี่สูตรบ้านสวน เริ่มแห้งขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องว่างหันหยุด ซาลงจักหน่อยซาได้ประมาณ5 นาที10 นาที มันก็เริ่มลงเม็ดหนาอีกแล้วไปลุยกันต่อครับ
จะมาไก่หมอคอยเด้อน้ำย่อยโปกโปกโปก
โอ้ผมมังย่อยครับ น้ำค้างเลย
สบู่สบู่
นี่เลย มันต้องมี ครบทุกรสชาติครับพี่น้อง สายเขาป่าสายหาเห็ดนี่ ลุยแดดอากาศร้อนลุยยุง ลุยทุกอย่างลุยฝนต้องมีครับฟิวแบบนี้ ต้องผ่านไปให้ได้ ท่านใดกำลังฝึกหาเห็ดอยู่หันบ่ท่านได้เก็บเห็ดตากฝนนี่ถือว่าบ่ท่านได้จบหลักสูตรครับ ตากฝนแล้วก็แล่นหนีฝน เปียกสบู่สบู่ นั่นแหละครับจบหลักสูตรเลย เพราะว่าส่วนมากหันว่าฝนตกแล้วก็บ่มีคนอยากออกเฮือนเด้
คุณสิหลีอยู่ใสคุณ สิหลีอยู่ใส คุณสิหลีอยู่ใส
บ่มีหม่องลี้ดอกพี่น้องเห็ดนั่นอีหลี ถ้าอยู่ในดิน ถ้าอยู่ในบนโลกนี่ นอกจากสีทั้งฟ้ามันแต่ผมยังสินำเอาบ่ได้
อ๋อตัวนี้
โอ้ก็เกิดจังซี่แหละ
มันมีหมูติ
แม่นแต่ว่าปกติสิเป็นเห็ดดินกับเห็ดละโงก
กลางสายฝน
เห็ด
โอ้ โทษทีเด้อ ฟาด
ออกเรื่อยเลยพี่น้อง
อย่าง
เลยตะขาแล้วผมเราคือว่างันน้อยผมล่ะ เมาจากกันโยง แม่นบ่ล่ะ ดอกเห็ดนี่แข็งเลยเสีย
อีพ่ออีแม่เอ้ย เป็นเห็ดไข่ขาว อันเสียงกล่องอันนี้ เสียงกล่องไหม มันอันนี้บ่ น้ำเข้าบ่
เข้าอยู่แล้วครับ คันฝนตกเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันบ่รู้ว่าช่องอื่นเขาเป็นบ่
อุ้ย ใส่โทรศัพท์ถ่ายเนาะ บ่ได้ใส่อันนี้ถ่าย โกโปร
ก็ยังว่าเพิ่น
เป็น
เป็นเพิ่น
โอ้
ช่องใดเป็นเนี่ย
นี่หยัง กินขา เคยฟังมาหลายช่องแล้วเด้
ช่องใดเป็น
อุ้ย ชายเอ้ย คือ ห่วย อีพอ ปาด ไข่ขาวยักษ์ นั่นแหละค่ะพี่น้อง หมานสุดๆ เอาล่ะ เปียกสะบูดสะบูด ลาไปก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้หนักแน่นแฮง บ่ค่อยได้ถ่าย ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ผิดพลาดทางเทคนิคก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกครับ สวัสดีครับ
มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะเทเห็ดลงเด้อค่ะพี่น้อง พระธาตุใหญ่ๆ เห็ดกะถืกฝนน้ำหนักแน่นๆ มันแน่น มันอัดกัน อุ้ย อุตส่าห์ได้กล่องละได้ เป่ากล่องละได้ โอ้ย อย่างกลอีกเด้ออ้ายเอ้ย
คนนะครับผมเนี่ย
เออ
อยากกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินเบิดปีเลยอ้ายวิทย์เอ้ย เพิ่นว่า อยากกินเบิดปีมานี่สาก็บ่ได้กินนำ แต่กินอ่าง กินอ่าง แต่อยาก คนแน่ก็บ่ได้กินเลย
ย่างลัดทงมาเลยครับ ย่างลัดทงมา
ลัดทงเฮ็ดหยัง
แซ่บนำกัน
โอ้ อุ้ย จะได้ยังมั่วอยู่ ได้แล้ว บัดนี้ใส่แล้ว พัดลมทูบ่ล่ะ นี่ โอ้ย เห็ดหน้าแหล่นี่มีแต่งามๆ บ่ได้ถ่าย เอากล่องมาเก็บไว้อยู่รถแล้วก็นี่เลย แล้วก็เก็บเห็ดเลย เออ นั่นได้เอาโพด เท่เลยแหละ เออ แล้วค่อยอันนี้ เออ พูด อีพอ พูน พูน โจโก้เลย แบบนี้บ่ต้องห่วงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คือว่าสิล้างได้หรือล้างบ่ได้ คือว่าจบอยู่ที่น้ำร้อนเลย แล้วก็ล้างออกมาสวยสดงดงามคือเก่า เบิ่งติล่ะ ได้หลายอยู่ บ่ได้เลี้ยง บ่ได้อันนี้ดอก กล่องมันกะ เขาเรียกว่าฝ้าจับ เพราะว่าน้ำมันยังอยู่ในกล่องอยู่ ลูกหมานแห้งหมานสุดๆ แน่นๆ เลย แน่นๆ จุกๆ เลย เบิ่ง โอ้ย ฝ่าจับ ไปละค่ะ